ถนนคอนกรีต ห้างสรรพสินค้า รถไฟฟ้า คอนโดมิเนียม กระแสความเจริญที่ขยายวงกว้าง เมื่อพาดผ่านที่ดินผืนใดก็นำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ตอบแทนเจ้าของที่ดินนั้น ร้านข้าวแกงป้าแอ๋วหรือร้านข้าวแกงธงฟ้า ตั้งอยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะ ที่ตอนนี้มีโครงการรถไฟฟ้าสายสำคัญผ่านหน้าร้าน ที่ดินย่านนี้กลายเป็นทำเลทองที่นายทุนหลายคนต่างหมายตาจะลงทุนสร้างธุรกิจห้างร้าน รองรับความเจริญที่กำลังเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งนายทุนเคยเสนอเงินหลักร้อยล้านให้ป้าแอ๋วแลกกับที่ดินผืนนี้ แต่ป้าแอ๋วปฏิเสธที่จะขายที่ดินมรดกของแม่ ยืนยันต้องการทำร้านข้าวแกงราคา 10 บาท ให้คนย่านนี้ได้กินอิ่มท้อง
นี่แหละขายอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละแล้วก็เป็นถนนลูกรังอ่ะ10 ล้อมันก็จอดกินกันเริ่มแรกนะจานละ5 บาท40 ปีที่แล้วแล้วก็อยู่ๆมาก็มาขายพวกเหล้า พวกบุหรี่พวกน้ำขวดเงี้ย ขายก็พวกรถ10 ล้อตอนนั้นมันก็ค่อยๆไปมันจะตั้งไม่ได้เพราะเงินมันต้องเงินจากที่เราขายของเหลือมาทำ ตอนนั้นก็เริ่มมีเงินหน่อยแล้วก็มาปลูกร้าน ปลูกร้านค้า ก็เริ่มมีคนมานั่งโต๊ะตั้งโต๊ะมันก็เริ่มมาก็จะไม่รถดำมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วจะมีก่อสร้างแท็กซี่มากินกันเนี่ยแค่นี้ที่ตรงเนี้ย3 ไร่ฝ่าที่แม่3 ไร่ 1 งานเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ที่แม่เขา แล้วแม่เขาก็เสียไปแล้ว
กี่ปีแล้ว
แม่เสียไป10 กว่าปีแล้ว เขาจะขอซื้อโรงเรียนแต่ยังไม่ขายบอกเขาไม่ขายแค่นั้นเนี่ย เพราะเรายังไม่ขายจริงๆอ่ะ
ตอนนั้นเขาเสนอเงินให้หรือยังคะป้าแอ๋ว
ก็ยังไม่เสนอตอนนั้นน่ะมันไล่แล้วทั้งเขาให้400 ล้านเหรอแล้วก็ จะเอา500 ล้านนะน้องบอกยังไม่ขายพี่ก็บอกไม่ขาย มันเป็นที่ส่วนรวมไงมี4 คนพี่น้องยังไม่ได้ของป้าแอ๋วคนเดียว ขายก็ต้องแบ่งกันไงแต่ก็ยังไม่ขายไง ก็แม่ก็มีหลายที่ไงกงดูดีก็มีเรียกขายตรงโน้น ตรงนี้ก็เก็บไว้อยู่
ลูกค้าจำนวนมากหมุนเวียนมาอุดหนุนที่ร้านตลอดทั้งวัน ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนมองเห็นช่องทางทำรายได้ ติดต่อขอเช่าร้านป้าแอ๋วขายอาหาร เสนอจ่ายเป็นรายเดือน ป้าแอ๋วรู้ดีว่าเงิน 50,000 บาทต่อเดือนนั้นทำให้ป้าสบาย แต่ลูกน้องนับสิบชีวิตคงต้องเดือดร้อนเพราะตกงาน แน่นอนป้าแอ๋วปฏิเสธให้เช่า
ป้าแอ๋วก็ขายมาทีละนิดก็มันขายถูกนะ ได้ทีละนิดละนิดละนิดนะมากขึ้น5 บาทแล้วก็มาขึ้น6 บาท มันก็มีเงินเหลือขึ้นทีละหน่อยหน่อยหน่อยอ่ะแล้วป้าแอ๋วก็มาปลูกมันนั่นแหละไม่มีอะไร มันค่อยๆงอกขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยขายได้ก็ต้องส่งลูกเรียนอะไรต่ออะไรไปเงินในนี้ทั้งนั้นเพราะเราไม่ได้ขายที่อ่ะ เงินขายของกับแฟน2 คน มันก็มีกินมีใช้ไปแค่นั้นน่ะมีไม่มีก็ไม่คิดอะไรก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ดีอ่ะ ก็อยู่ไปกับลูกน้องมั่งอะไรมั่งลูกชายมั่ง ก็อยู่แค่เนี้ย ไอเราจะเลิกปุ๊บปั๊บมันเลิกไม่ได้คนขอเช่าเดือนละ50,000ยังไม่ให้เขาเลยยังไม่เอางั้นลูกน้องก็ตกงานกันอีก
ปัจจุบันร้านของป้าแอ๋วมีคนงานมากถึง 12 คน แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่ ส่วนหนึ่งก็เพื่อค่าจ้างที่ตัวเองเอาแรงเข้าแลก และอีกส่วนคือทุกคนถือว่าได้ร่วมสร้างบุญช่วยเหลือคนอื่นไปกับป้าแอ๋วด้วย ต้นหนึ่งในคนงานที่ทำงานกับป้าแอ๋วมากว่า 10 ปี แม้ตัวเขาจะไม่ใช่คนไทยเหมือนกับคนงานในร้านคนอื่นๆ แต่ป้าแอ๋วก็ให้โอกาสเขา รักและเอ็นดู ทุกวันนี้เขาจึงตั้งใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่ป้าแอ๋วไว้วางใจ
ก็16 ปี โยมมา16 ปีแล้วตอนแรกๆมาทำงานวันแรกวันละ120 บาทป้าแอ๋ก็ดีก็โยมมานานแล้วก็โยไปเรื่อยๆนี่แหละ โยมเหมือนก็ ไม่เล่าอะไรประมาณนี้แหละมันก็ขายถูกกับคนก็หลายอย่างมันก็ช่วยได้เลยนะได้ช่วยนักเรียนนักศึกษาอะไรพวกนี้นะ เวลา มันคนช่วยคนโจรด้วยอะไรด้วยนี่แหละ แกก็บางวันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งกำไร บางวันก็ได้กำไรเยอะบางวันก็แล้วแต่ขาดทุนก็มีมั่งว่าถ้าแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนักศึกษาหยุดเขาขาดทุนเขาก็ขายแต่ลูกน้องก็ได้ค่าแรงทุกวันเนี่ย
ครอบครัวของป้าแอ๋วไม่ใช่ตระกูลที่ใหญ่โต ตัวป้าแอ๋วเองก็ไม่ใช่แม่ค้าที่ร่ำรวย แต่เป็นแม่ค้าข้าวแกงคนหนึ่งที่รวยน้ำใจ อยากแบ่งปัน ช่วยเหลือคนที่ลำบาก รายได้น้อย หาเช้ากินค่ำ ให้ได้มีโอกาสกินของที่ดีไปเรื่อยๆ จนกว่าวันหนึ่งตัวป้าแอ๋วจะหมดแรงไป
เด็กมันก็มาแซวมันมากันอย่าเพิ่งเลิกนะมันบางทีเรียนจบแล้วบอกจบได้เนี่ยขายถูก
อือฮึ
ป้าแอ๋วขายถูก
ค่ะ
ขายแพงบางคนก็จนนะไม่ได้รวยเด็กอ่ะ
อืม เคยมีเด็กมาแบบพอเรียนจบแล้วแบบต้องไปอยู่ที่อื่นละมาขอบคุณป้าแอ๋วมีไหม
มากันที่ผ่านมาก็มาแวะมาไหว้
แม้ทุกวันนี้ป้าแอ๋วจะไม่ค่อยได้มายืนตักกับข้าวให้เด็กๆเหมือนเมื่อก่อน ด้วยปัญหาสุขภาพและการทำงานหนักต่อเนื่องมาทั้งชีวิต แต่เด็กๆที่มากินก็จะแวะมาพูดคุยหยอกล้อกับป้าแอ๋วเหมือนคนในครอบครัวเสมอ ไม่แปลกที่เราจะไม่รู้สึกว่าที่แห่งนี้เป็นเพียงร้านขายข้าวแกง แต่จริงๆแล้วเป็นเหมือนห้องกินข้าวในบ้านหลังใหญ่มากกว่า
ตอนที่เข้ามามอนี่ครั้งแรกค่ะเห็นมีรุ่นพี่ ที่แบบอยู่ในสถาบันเขาพูดให้ฟังว่าเออที่เนี่ยมีร้านอาหารที่แบบราคาถูกอยู่ลองมากินสิก็เลยแบบเออก็เลยลองตามพี่ๆเขามาค่ะประมาณนี้พอได้กินแล้วแบบเฮ้ยอาหารมันอร่อยนะแถมราคาเราถูกมากแบบเราแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่รู้สึกดีนะคะมันทำให้รู้สึกว่าแบบ เออร้านอาหารเขาแบบมันราคาถูกแล้วมันแบบมันเราไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วแบบมันประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วยอะค่ะ
รู้จักร้านป้าแอ๋วตอนแรกรู้จักกันในชื่อข้าวแกง10 บาทเพราะว่าตอนที่เขามาแนะแนวที่โรงเรียนนะครับเขาบอกว่ามีร้านอาหารราคาประหยัดนะสำหรับน้องๆที่แบบมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเลยมีร้านอาหารที่อร่อยอิ่มแล้วก็ถูกอยู่ที่หน้าสถาบันด้วยก็เลยแบบรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็พอมาถึงนี่ก็ถามคนรู้จักเอาก็ประทับใจครับเพราะว่ามันตอบโจทย์เราเราเป็นคนกินเยอะครับแล้วป้าแอ๋วก็เหมือนว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเขาอะมาถึง เราอยากได้เยอะป้าแอ๋วเขาก็ให้เพิ่มนะครับขอข้าวเพิ่มขออะไรเพิ่มก็เพิ่มได้ครับผมก็แบบ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยบางทีผมก็ อยากเติมนู่นเติมนี่บ้างบางทีอยากกินหลายอย่างแกก็คิดราคาหลายๆอย่างในจานสองจานให้ก็ดีนะครับเพราะว่าเรามาไกลบ้านนะครับรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แต่พอเราได้มาอิ่มท้องที่เนี่ยเหมือนเรามีบ้านเลยมีแม่อีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วยก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละวันไปครับรู้สึกขอบคุณนะครับรู้สึกว่า เฮ้ยเรามาไกลบ้านเราก็ประมาทในระดับหนึ่งในเรื่องว่าเฮ้ยเราจะอยู่ยังไงเราอยู่กับพ่อแม่ตลอดอ่ะมีข้าวมีอะไรกินตลอดเราจะอยู่ได้ไหมเราจะหาอะไรกินได้ไหมแต่ ซึ่งมามีวันเนี้ยเหมือนเรามีคนดูแลเราอีกคนนึงถึงอาจจะไม่ได้คุยกับป้าแอ๋วมากหรอกแต่ว่าเรามากินกันทุกวันเราจำหน้ากันได้เขาให้อะไรเราเราก็อร่อยแล้วก็มีความสุขไปกับตรงนั้นนะครับ
ด้วยความที่ว่าโตมาใช่ไหมคะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นอะไรพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าอยากประหยัดมากขึ้นเราก็เลยแบบ ก็พยายามหาร้านที่แบบว่าถูกแล้วก็มีคุณภาพเวลา กินข้าวเนี่ยแน่นอนว่าถ้าไปกินห้างมันจะมื้อแพงใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามากินแบบเนี้ยคือมันช่วยประหยัดแล้วก็ safety เงินเราได้เยอะมากแล้วก็ช่วยคนอื่นๆก็คือปกติจะเห็นแท็กซี่เขามากินบ่อยๆแล้วก็เห็นว่าแบบว่าแต่ละคนเนี่ยการหาเงินเนี่ยมันยากมากการกินเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ต้องประหยัดเหมือนกันอันนี้ก็จะช่วย save เรื่องเงิน ก็อยากให้มีคนมาสานต่อเพื่อที่จะแบบให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆให้เห็นว่าพลังของป้าแอ๋วมันยังคงอยู่ต่อไปอะค่ะ
และนี่คือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ของหญิงคนหนึ่งที่ทิ้งเงินหลักร้อยล้านมานั่งนับเงินหลัก10 บาท นั่นเพราะมันคือคุณค่าทางจิตใจของป้าแอ๋วที่ได้ช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยให้ได้กินอิ่มท้องก่อนออกไปต่อสู้กับเมืองใหญ่ค่ะ นับเป็นความสุขของผู้ให้อย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะจะพาไปชมความน่ารักน่าเอ็นดูค่ะของเด็กคนหนึ่งในจังหวัดตราดนะคะ เมื่อหนูน้อยปฏิบัติตามคำสั่งของสบคอย่างเคร่งครัดในการป้องกันโควิด -19 นะคะ ว่าแต่น้องคนนี้เขามีวิธีการอย่างไรนั้นกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ